สวัสดีครับ ข่าวที่ทำเอาแฟนมวยปล้ำในช็อกไปตามๆกัน ในช่วงกลางดึกคืนวันเสาร์ต่อเช้าวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ก็คือข่าวที่ WWE ปล่อยตัว Bray Wyatt ออกจากสมาคม หลังอยู่ด้วยกันมายาวนานกว่า 12 ปี โดยเบรย์ย้ายมาอยู่กับ WWE เมื่อปี 2009 และเปิดตัวกับศึก RAW ในปี 2010 ด้วยบทบาทของสมาชิกแก๊ง Nexus ในตอนนั้นที่ใช้ชื่อว่า Husky Harris แต่หลังจากนั้นก็ถูกส่งกลับไปชุบตัวใหม่ที่ NXT ก่อนจะกลับมาเป็นนักมวยปล้ำแถวหน้าของสมาคมจนถึงปัจจุบัน ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าการก่อตั้งกลุ่ม Wyatt Family ขึ้นมา คือจุดเปลี่ยนสำคัญของชีวิต Bray Wyatt เพราะว่ากลุ่มนี้ได้รับความนิยมสูง ซึ่งมันก็มีส่วนช่วยในการผลักดันให้เบรย์ประสบความสำเร็จในเวลาต่อมา หลังจากที่วงแตกเบรย์ก็หันมาบินเดี่ยวกับคาแรคเตอร์ใหม่อย่าง The Fiend ช่วงที่อยู่กับ WWE เบรย์พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าคู่ควรกับการเป็นนักมวยปล้ำแถวหน้าของสมาคม โดยประสบความสำเร็จมากมายจากการเป็นทั้งแชมป์ WWE แชมป์ Universal แล้วก็แชมป์แท็กทีมของทั้ง RAW แล้วก็ SmackDown แม้ว่าจะโด่งดังแล้วก็ประสบความสำเร็จมากมายแค่ไหน แต่ WWE ก็เคยทำสิ่งผิดพลาดกับคาแรคเตอร์ The Fiend อยู่ไม่น้อย ซึ่งนี่ก็อาจเป็นเหตุผลที่ทำให้คาแรคเตอร์ดีๆแบบนี้ไปได้ไม่ไกลอย่างที่มันควรจะเป็น และนี่คือ 5 สิ่งผิดพลาดที่ WWE เคยทำกับคาแรคเตอร์ The Fiend ครับ การเปิดศึกกับโรมันเรน โรมันเรนที่ return มาในศึก SummerSlam เมื่อปีก่อน คว้าแชมป์ Universal มาครองได้อย่างรวดเร็วในศึกใหญ่ถัดมาอย่าง Payback ที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นเพียงแค่1สัปดาห์ นั่นทำให้ The Fiend ที่เพิ่งจะเป็นแชมป์มาในศึก SummerSlam ได้เป็นเจ้าของเข็มขัดเพียงแค่ 7 วันเท่านั้น แถมหลังจากนั้น The Fiend ก็ไม่เคยได้โอกาสทวงแชมป์ของตัวเองคืนมาอีกเลย เพราะสมาคมวางบทให้โรมันเรนเปิดศึกกับนักมวยปล้ำรายใหม่ทันที ในเวลาต่อมา The Fiend ที่เป็นนักมวยปล้ำของ SmackDown ก็ถูก draft ไปอยู่ศึก RAW พร้อมกับอเล็กซาบลิส แต่เหตุการณ์ก่อนหน้านั้น WWE ดันทิ้งปมที่โคตรน่าสนใจเอาไว้ซะงั้น โดยการให้น้องเล็กซ่าที่กำลังโดน The Fiend สิงร่าง หันกลับไปมองโรมันเรนด้วยสายตาแปลกๆบริเวณฉากเปิดตัว หลังจากนั้นก็มีการเปิดเผยว่า WWE เนี่ยมีแผนที่จะให้ทั้งคู่เจอกันจริงๆ แต่ The Fiend ดันถูกย้ายค่ายไปซะก่อน ก็ได้แต่สงสัยว่าทำไมมึงไม่คุยกัน ทำงานด้วยกันเนี่ยมีเบอร์กันไหม ซึ่งตอนนี้โอกาสที่ว่าก็คงจะหมดไปแล้วแบบ 100% ละครับ การเปิดศึกกับเควินโอเว่น คาแรคเตอร์ The Fiend เปิดตัวอย่างจริงจังบนเวทีในศึก SummerSlam เมื่อปี 2019 หลังจากนั้นไม่ว่าจะเปิดศึกกับใคร คู่ต่อสู้ที่พ่ายแพ้ให้กับ The Fiend ก็จะมีสภาพที่เปลี่ยนไปไม่ทางใดก็ทางหนึ่งแทบทุกราย แดเนียล ไบรอัน ฟินแบลเลอร์ เซธโรลิน อเล็กซาบลิส หรือแม้แต่โรมันเรนที่ return มาในศึก SummerSlam เมื่อปีก่อน คือตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเจน จะมีก็แค่คนเดียวเท่านั้นที่จิตใจแข็งแกร่ง คาแรคเตอร์ยังคงเดิมก็คือเควินโอเว่น KO กับ The Fiend เปิดศึกกันในเดือนตุลาคมปี 2020 โดยหลังจากที่ถูกด่าออกไมค์ The Fiend ก็โผล่มาจัดการ KO ถึงบนเวที ทั้งคู่ก็เลยต้องเจอกันใน SmackDown สัปดาห์ถัดมา ซึ่งนี่คือการปล้ำครั้งแรกและครั้งเดียวของคาแรคเตอร์ The Fiend ใน SmackDown ด้วยครับ นับตั้งแต่เปิดตัวกับค่ายหลักเมื่อปี 2015 เควิน โอเว่นคือนักมวยปล้ำเพียงแค่ไม่กี่คนเท่านั้นนะครับ ที่ไม่เคยเปลี่ยนคาแรคเตอร์ใดๆทั้งสิ้น คือดีเลวคงมีย้ายฝั่งสลับกันบ้างอะเนาะ แต่การบู๊แหลก no sling no stun คือสิ่งที่ติดตัวกับ KO มาโดยตลอด และแม้จะแพ้ต่อ The Fiend ไปใน SmackDown เมื่อวันที่ 9 ตุลาคม มันก็ยังไม่สามารถทำให้ KO เปลี่ยนคาแรคเตอร์ได้อยู่ดี หลักฐานที่ยืนยันถึงสิ่งที่ว่ามานะครับ คือหลังจากนั้น KO ก็หันมาเปิดศึกแย่งแชมป์ Universal กับโรมันเรนโดยคาแรคเตอร์บู๊แหลกเหมือนเดิม ไม่สงสัยกันบ้างเหรอครับ ว่าทำไม The Fiend ถึงเปลี่ยนจิตใจ KO ไม่ได้เหมือนกับศัตรูรายอื่น ใช้ไฟสีแดง หลังจากที่ The Fiend ขึ้นปล้ำแมตช์แรกไปแล้วเรียบร้อย WWE ก็เหมือนจะเพิ่งนึกได้ว่าลืมอะไรบางอย่าง นั่นคือการสร้างเอกลักษณ์ให้เป็นที่จดจำสำหรับคาแรคเตอร์นี้ครับ ว่าแล้วก็เลยจัดการทำให้ The Fiend มีไฟเป็นของตัวเองเวลาขึ้นปล้ำซะเลย ต่อมาทุกครั้งที่ The Fiend ขึ้นปล้ำไฟบนเวทีก็จะถูกเปลี่ยนเป็นสีแดง โดยสถิติของ The Fiend เวลาขึ้นปล้ำภายใต้ไฟสีนี้คือชนะ 100% ถ้าจะเอาไปโม้ต่อบทเพิ่มเรื่องราวว่าไฟสีแดงช่วยเพิ่มพลังให้กับปีศาจตนนี้ ก็แล้วแต่ดุลยพินิจแล้วก็วิจารณญาณของแต่ละคนเลยครับ หลังจากนั้นสมาคมก็ยกเลิกใช้ไฟสีนี้ไป แต่ The Fiend ก็บอกสบายๆชิวๆ ถึงจะไม่มีไฟสีแดงก็ยังเอาชนะแดเนียลไบรอันในศึก Royal Rumble ไปได้อยู่ดี ส่วนกระแสในโลกโซเชียลมีเดียบอกได้เลยครับว่า WWE โดนด่าเละเทะ แฟนๆ ต่างเห็นพ้องต้องกันว่าไอ้ไฟสีแดงเนี่ยมันทำให้การชมมวยปล้ำปวดตาชิหาย นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไม WWE ถึงยกเลิกสิ่งนี้ไปครับ แมตช์ Hell in a Cell เมื่อปี 2019 เหตุการณ์นี้ผมเคยบ่นไปแล้วนะครับ น่าจะเป็นคลิปที่ทำเมื่อปีก่อน โดยบอกว่านี่คือแมตช์ Hell in a Cell ที่ห่วยแตกที่สุดในประวัติศาสตร์ แต่เพื่อความสะดวกต่อการรับชมของทุกคน ก็จะเท้าความและบ่นแบบพอเป็นพิธีอีกรอบละกัน แมตช์คู่เอกหรือว่าแมตช์ปิดรายการของศึก Hell in a Cell ปี 2019 คือการเจอกันระหว่างเซธ โรลลิน นักมวยปล้ำธรรมะแถวหน้าเจ้าของแชมป์ Universal ณเวลานั้นกับผู้ท้าชิงอย่าง The Fiend โดยทั้งคู่จะต้องเจอกันในแมตช์ที่มีชื่อเดียวกันกับศึกใหญ่ ผลการปล้ำเป็นเซธที่รักษาแชมป์เอาไว้ได้ หลังจากที่กรรมการเห็นว่าเซธเนี่ยกำลังจะใช้ค้อนปอนด์ประหารชีวิต The Fiend ก็เลยสั่งให้สั่นระฆังยุติแมตช์เพราะเห็นว่า The Fiend ไม่สามารถป้องกันตัวหรือว่าปล้ำต่อไปได้ นี่เป็นวิธีจบแมตช์แบบบัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่นที่พบเห็นได้ตามแมตช์ทั่วๆไป แต่พอมันเกิดขึ้นในแมตช์ที่ปล้ำโดยไม่มีกติกาแบบเนี้ยก็เกิดอาการอีหยังวะขึ้นมาในใจเบาๆ หลังจากนั้นทั้งสองคนก็ไปเปิดศึกภาคต่อกันที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย รอบนี้ The Fiend เป็นฝ่ายเอาชนะเซธไปแบบไม่ยากเย็นกลายเป็นแชมป์ Universal คนใหม่ คำถามคือ และสิ่งที่เกิดขึ้นในศึก Hell in a Cell คืออะไรกันวะ ความพ่ายแพ้ต่อโกลเบิร์ก ก่อนหน้าที่จะเจอกับ The Fiend โกลเบิร์กมีผลงานในประเทศซาอุดิอาระเบียที่ใช้คำว่าเข้าขั้นหายนะได้เลย นั่นคือแมตช์ที่เจอกับ The Undertaker คือนอกจากน้าทองจะเป็นฝ่ายแพ้แล้วเนี่ย คุณภาพของแมตช์ยังออกมาห่วยสุดๆไปเลย พอปี 2020 น้าทองก็เลยขอแก้มือต่อหน้าบังๆทั้งหลายอีกสักครั้ง โดยคราวนี้คู่ต่อสู้คือ The Fiend เจ้าของแชมป์ Universal ณเวลานั้น จริงๆ แมตช์นี้ควรสร้างขึ้นมาเพื่อเพิ่มบารมีให้กับ The Fiend แต่ WWE กลับทำพลาดใหญ่หลวง โดยการให้น้าทองเป็นฝ่ายชนะไปอย่างง่ายดาย กลายเป็นแชมป์ Universal คนใหม่ในเวลาไม่ถึง 3 นาที สิ่งที่เลวร้ายยิ่งไปกว่านั้น คือนับตั้งแต่ Bray Wyatt เปลี่ยนร่างเป็น The Fiend ก็มีสถิติไร้พ่ายมาโดยตลอด แต่สถิติและโมเมนตัมทุกอย่างที่สร้างกันมา กลับถูกนักมวยปล้ำพาร์ทไทม์อย่างน้าทองทำลายแบบไม่มีชิ้นดี ทั้งที่เมื่อไม่กี่เดือนก่อน WWE เพิ่งจะทำให้ทุกคนเห็นว่าแม้แต่เซธโรลินหรือว่าแดเนียลไบรอันก็ไม่สามารถเอาชนะ The Fiend ได้ แต่คราวนี้สมาคมเลือกจะให้แพ้อย่างราบคาบ เพื่อที่จะให้น้าทองได้ถือแชมป์ Universal เข้าสู่ WrestleMania ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทำไม WWE ถึงเลือกให้น้าทองเป็นนักมวยปล้ำคนแรกที่เอาชนะ The Fiend แต่ที่รู้แน่ๆอย่างหนึ่งคือเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆ ที่ WWE เอานักมวยปล้ำรุ่นใหม่มากความสามารถมาเป็นบันไดให้กับตำนานอย่างโกลเบิร์ก และนี่คือ 5 สิ่งผิดพลาดที่ WWE เคยทำกับคาแรคเตอร์ The Fiend ครับ มีข้อมูลผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยนะครับ ทุกคนคิดว่าการปล่อยตัว The Fiend ออกจากสมาคมไปในตอนนี้เนี่ย สามารถนับว่าเป็นสิ่งที่ผิดพลาดด้วยได้ไหม คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ